สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้นะครับ อ่ามาแนะนำนะครับพืชที่คนอีสานนะครับแห่ปลูกกันหลายนะครับ อ่าบ่ว่าสิเป็น ปีใดก็สร้างนะครับ คนอีสานก็ยังฮิตคือเก่านะครับ อ่านี่คือนะครับยางพารานะครับ คนอีสานมักปลูกนะครับ ปลูกได้นะครับแล้วก็ได้ดีนะครับใหญ่ไวคือกันนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับเป็นพืชที่คนอีสานนี่แห่ปลูกกันหลายนะครับแห่มาปลูกกันเพราะว่า คนอีสาน เพิ่นเอิ้นว่า ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับนี่คือเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเพิ่นว่านะครับ กรีดยามใดก็ได้เงินโหลดนะครับ เป็นพืชที่ คนอีสานนี่ ยังฮิตฮอตปลูกกันคือเก่านะครับผมบ่ว่าสิเป็นราคาตกบ่ว่าสิเป็นราคาสูงนะครับเพิ่นก็ปลูกอยู่คือเก่านะครับเป็นยางพารานะครับ เพราะว่าปลูก ทางอีสานเนี่ยนะครับ ปลูกได้ใหญ่แล้วก็กรีดได้นะครับหมองขายก็บ่อึดนะครับ กรีดปุ๊บนะครับบ่อึดหมองขายนะครับ นี่คือเป็นพืชที่คนอีสานนี่นะครับแห่ปลูกกันสุปีสุปีนะครับ ราคาต้นพันธุ์มันก็ตกอยู่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าราคายังสูงคือกันนะครับ ที่ต้นพันธุ์ในราคานี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นช่วงที่เพิ่นขึ้นบ่ว่าสิเป็นช่วงที่เพิ่นลงนะครับกับราคาต้นพันธุ์มันก็ยังสูงอยู่คือเก่าอยู่นะครับคนอีสานก็แห่ปลูกไว้นะครับปีละหาไร่สิบไร่นะครับถ้าใหญ่แล้วนะครับก็ซ้ำตู้ เอ ที เอ็ม นะครับกรีดอาทิตย์หนึ่งก็ได้ขายนะครับเป็นที่นิยมฮิตฮอตของคนอีสานอยู่คือเก่านะครับนี่คือยางพารานะครับ เอามาปลูกนะครับเอามาปลูก ปลูกถูกอ่าถือจังหวะนะครับ ปลูกถือจังหวะก็ใหญ่ไว้นะครับเอามาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับช่วงเฮาสิลงที่ดีที่สุดนะครับภาคอีสานนะครับ ช่วงหน้าฝนเฮาจังเอาลงหลุมนะครับซื้อมาอ่าเลี้ยงไว้สักก่อนจักสองเดือนนะครับอ่าใกล้สิถึงหน้าฝนหลักก็จังเตรียมโตนะครับจังเอาลงนะครับ มันจังสิบ่ได้ ช่วงระยะแรกมันจังสิบ่ได้ให้น้ำนะครับถ้าถือช่วง เอามาปลูกช่วงหน้าแล้งนะครับ ใหญ่ซ่ามันสิหลังนะครับ ภาคอีสานสิบ่คือภาคใต้เลยครับพี่น้องนะครับ มันจะ ถ้าแล้งก็คือแล้งคักนะครับแต่ว่าถ้าปลูกช่วงหน้าฝนนะครับจะบ่มีปัญหานะครับ อ่าแต่ ช่วงหน้าฝนแล้วถ้าเพิ่นได้ใหญ่แล้วนะครับถ้าเพิ่นได้เลี้ยง อ่ารอเลี้ยงตัวเจ้าของได้ขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะครับก็บ่มีปัญหานะครับเลี้ยงน้ำนะครับ แต่ถ้าระยะแรกๆนะครับถ้าเราปลูกอ่าปลูก พืชซุ่มนี้บ่ถืกจังหวะบ่ถืกช่วงนะครับเฮาก็ต้องให้น้ำให้ในเพิ่นนะครับ แต่ว่าถ้าปลูกถืกจังหวะถืกช่วงนะครับก็บ่ได้ให้นะครับถ้าเพิ่นได้ใหญ่แล้วก็ไปเรื่อยๆครับบ่จำเป็นต้องให้น้ำให้ในนะครับดูแลรักษานะครับเอาหญ้าเอายุงให้ได้นะครับก็ใหญ่ไวนะครับนี่คือต้นยางพาราปี สองเดือนหลังจากลงหลุมไปแล้วนะครับกับต้นสูงต้นใหญ่นะครับ สามเมตรสี่เมตรคือกันนะครับใหญ่ไวนะครับให้ปุ๋ยปกติธรรมดานะครับก่อนที่ลงหลุมเฮาก็ ล่องก้นหลุมนะครับบ่ว่าสิเป็นขี้งัวขี้ไก่นะครับล่องก้นหลุมไปนะครับแล้วก็จังลงหลุมปลูกนะครับปลูกในช่วงหน้าฝนจะใหญ่ดีที่สุดนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งนะครับอ่าเป็นที่นิยมของภาคอีสานนะครับ ก็คือปลูกยางพารานะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ